จากที่มีการโค่นอำนาจอดีตประธานาธิบดีบาชาร์ อัล อาซาดได้สำเร็จ บอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะส่งผลกระทบมาถึงภูมิภาคอาเซียนของเรา เพราะพบว่ามีความเชื่อมโยงนะคะ ทั้งในด้านอุดมการณ์รวมไปถึงการเคลื่อนไหวระหว่างกลุ่มหัวรุนแรงในตะวันออกกลางกับหลายๆประเทศที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ กรมความมั่นคงภายในกระทรวงมหาดไทยของสิงคโปร์นะคะ เป็นคนที่ออกมาประเมินข้อมูลนี้แล้วก็เปิดเผยนะคะว่ากลุ่มก่อการร้ายอย่างเช่น ไอ เอส และอัลกออิดะห์มีแนวโน้มจะฉวยโอกาสที่ซีเรียตกอยู่ในสภาวะสุญญากาศด้านอำนาจ กลับมารวมตัวกันแล้วก็หาแนวร่วมเพิ่มเติม รวมถึงอาจจะใช้ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในซีเรีย เพื่อโฆษณาชวนเชื่อว่าการล่มสลายของรัฐบาลอดีตประธานาธิบดีบาชาร์ อัล อาซาดคือชัยชนะจากการใช้ความรุนแรงในการต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ทางศาสนา นอกจากนี้ค่ะ สงครามกลางเมืองในซีเรียตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีที่ผ่านมา ยังเอื้ออำนวยต่อการก่อตัวของกลุ่ม ไอ เอส ในอิรักและซีเรีย รวมถึงกลุ่มอัลนุสราฟรอนต์ ก่อนหน้านี้นะคะ นักวิเคราะห์เขาเคยตั้งข้อสังเกตกันว่า สอง กลุ่มนี้สามารถดึงดูดแนวร่วมหลายร้อยคนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้เดินทางมาเข้าร่วมการต่อสู้ในตะวันออกกลางได้ รวมไปถึงยังได้เผยแพร่คำสอนที่ครอบงำความคิดของชาวมุสลิมในมาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ซึ่งบางส่วนลงมือก่อเหตุวินาศกรรมในบ้านเมืองของตัวเองด้วยค่ะ เอสมาอิล บาเกรี โฆษกกระทรวงต่างประเทศของอิหร่าน ซึ่งให้การสนับสนุนอดีตประธานาธิบดีอาซาดของซีเรียบอกว่ารัฐบาลเตหะรานมีจุดยืนต่อสถานการณ์ในซีเรียที่ชัดเจนนะคะ นั่นก็คือการเคารพอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน แต่ว่าซีเรียจะต้องไม่เป็นแหล่งซ่องสุมและฐานที่มั่นของขบวนการก่อการร้าย เพราะจะก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งภูมิภาค อย่างไรก็ตามโฆษกกระทรวงต่างประเทศอิหร่านบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีการติดต่ออย่างเป็นทางการระหว่างรัฐบาลเตหะราน และคณะผู้ปกครองชุดใหม่ของซีเรีย ซึ่งจะบริหารประเทศชั่วคราว แม้ว่าสหรัฐ สหภาพยุโรป เยอรมนี ฝรั่งเศส เลบานอน จอร์แดน และตุรกี จะส่งผู้แทนระดับสูงเข้าพบหารือกับผู้นำชุดใหม่ของซีเรียแล้วก็ตามค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ มีความเคลื่อนไหวของอดีตประธานาธิบดีบาชาร์ อัล อาซาด ซึ่งตอนนี้เราได้รับข้อมูลนะคะ ก็คือว่าเขาลี้ภัยอยู่ในกรุงมอสโกของรัสเซีย เมื่อวานนี้ดิมิทรี เปสคอฟ โฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซีย ได้ปฏิเสธรายงานข่าวจากสื่อตุรกีค่ะ ที่อ้างว่า เอสมาอัล อาซาด ซึ่งเป็นภรรยาของอดีตผู้นำซีเรียต้องการที่จะหย่าขาดจากสามี แล้วก็อยากจะเดินทางออกจากรัสเซีย นอกจากนี้เปสคอฟยังปฏิเสธรายงานที่ระบุว่าอาซาดได้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่กรุงมอสโก แล้วก็มีการอายัดทรัพย์สินด้วยค่ะ